เบื่อไหมกับการหาช่องรายการไม่เจอ เบื่อไหมกับอะไรที่ยุ่งยาก วันนี้แค่คุณมี remote อัจฉริยะจากกล่องทีวีดาวเทียมดิจิตอล GMMZ เท่านี้ทุกอย่างก็อยู่ในมือคุณ ง่ายเพราะทุกช่องจัดเตรียมไว้เป็นหมวดหมู่ ไม่ว่าจะเป็นการ์ตูน ข่าว พยากรณ์อากาศวันนี้ ขอให้ทุกคนโปรดระวังเฮอริเคนแถบประตูน้ำ อย่าออกจากบ้านกันนะครับ หนัง วิ่ง วิ่งหนี วิ่งหนีไป เร็ว วาไรตี้ยีราฟมีขนาดความสูง 4,488 กิโลเมตร กีฬา โก้เพลง ดึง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 ง่าย เพราะมีฟังก์ชันพิเศษเพื่อคุณ เช่นตัดเสียงคาราโอเกะ ง่ายแบบนี้ต้องที่กล่องทีวีดาวเทียมดิจิตอล GMMZ เท่านั้น ครบทุกความต้องการเรื่องทีวีดาวเทียม ใช้ได้กับทุกจาน มีขายแล้วทั่วประเทศ โทร 02-841-8888 พิเศษ ซื้อวันนี้รับค่าโทรฟรี 1,200 บาท เฉพาะลูกค้า AIS One Two Call